ชี้แนะสร้างทางดีเพื่อชีวิต เป็นเข็มทิศนำทางที่กว้างไกล
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการที่นี่ม.อุบลจะพาทุกท่านไปพบกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับซึ่งในช่วงของวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้จัดพิธีไหว้ครูและก็มีการมอบเกียรติบัตรให้กับนักศึกษาของแต่ละคณะนะครับที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยมและเช่นเดียวกันวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งท่านนะครับที่ถือได้ว่ามีผลการเรียนสูงสุดในคณะนั่นก็คือนักศึกษาของวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขนะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่นะครับหรือว่าเป็นนักศึกษาแพทย์นั่นเองการเรียนแพทย์นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายและก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่หลักการหรือว่าวิธีการในการเรียนยังไงได้ผลการเรียนถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับวันนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักแล้วก็ไปพูดคุยกับน้องพงศธร โรจน์ศตพงค์นะครับซึ่งให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการกับเราวันนี้ครับสวัสดีครับน้องพงศธรครับสวัสดีครับ ครับผม ครับพงศธรหรือว่าน้องซุนนะครับเป็นนักศึกษาแพทย์ ปีสี่ใช่ไหมครับก่อนที่เราจะไป พูดถึงเรื่องของการเรียนนะครับจริงๆแล้วซุนนะครับจบการศึกษาจากที่ไหนครับ
จบเอ่อมัธยมต้นและมัธยมปลายจากโรงเรียนเบญจมมหาราชอุบลราชธานีครับ
ครับและที่สนใจเรื่องของด้าน เรียนทางด้านแพทย์มีเยอะไหมครับ
อ๋อ ของผมเอ่อพอดีเรียนโปรแกรม อี อี พี ครับก็คือเพื่อนๆทางด้านนี้ก็จะสนใจทางด้านการแพทย์เป็นส่วนมากครับก็เลยมีเพื่อนๆที่มาเรียนทางด้านการแพทย์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยครับจาก
อืม
เพื่อนๆทั้งหมดประมาณอ่าแปดสิบคนเนี่ยครับเรียนแพทย์ ประมาณ ห้าสิบหกสิบคนเลยครับ
โอ้โห
ครับ
ถือว่าเยอะมากทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับแล้วที่ติดมาเรียนอยู่ที่ม.อุบลของเรามีมีกี่คนครับ
เอ่อที่มาที่ม.อุบลนี่มีทั้งหมด สิบแปดคนครับเป็นเพื่อนจากโรงเรียนเบญมหาเบญจมมหาราชครับสิบแปดคนครับ
ถือว่าเป็นยกห้องยกรุ่นมาเลยใช่ไหม
ครับใช่ครับก็มีหลากหลายห้องมารวมๆกันไงครับ
ครับ ครับ แสดงว่าน้องซุนหรือว่า พงศธรเนี่ยมีแผนมีการวางแผนล่วงหน้าแล้วว่าสนใจเรื่องของ การเรียนทางด้านแพทย์ใช่ไหมมีการวางแผนยังไงเริ่มตั้งแต่ตอนไหนครับ
ใช่ครับ ก็ผมเริ่มวางแผนตั้งแต่ตอนอ่ามัธยมห้าครับ
อืม
คือตอนมห้าก็เริ่มศึกษาดูว่าเรา ต้องการจะเรียนทางด้านไหนครับแล้ว เรา มีโอกาสที่จะ สอบเอ่อไปทางด้านไหนได้บ้างเงี้ยครับก็เลยศึกษาดูว่าอ่าตัวเองก็คิดว่าน่าจะ
อืม
ถนัดทางด้านเอ่อวิทยาศาสตร์เงี้ยครับพวก
อืม
ชีวะเคมีฟิสิกส์อย่างเงี้ยครับก็
ครับ
เลย ลองมาสอบทางด้านแพทย์ดูอย่างเงี้ยครับ
ปกติพงศธรนี่ผลการเรียนเป็นไงบ้างในช่วงมัธยม
ช่วงมัธยมผลการเรียนผมก็อยู่ช่วงกลางๆไปค่อนท้ายอย่างเงี้ยครับก็ไม่ไม่ถือว่าเก่งมากเพราะว่าเพื่อนในห้องนี่จะเป็นคนที่แบบค่อนข้างขยันและเก่งเก่งมากเลยครับ
อืม แล้วเราเรามีการการเตรียมความพร้อมหรือว่ามีการอ่าไปติวหรือไปอะไรกับเพื่อนหรือว่าอ่าในสถาบันกวดวิชาบ้างไหมครับ
อ๋อมีครับก็คือ ในปัจจุบันนี้การเรียนภายในห้องมักจะไม่ค่อยเพียงพออย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราต้องกวดวิชาเพิ่มเติมเพื่อที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะ
อืม
ไปใช้ในการทำข้อสอบในการ อ่า ในการเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้ามหาลัยต่างๆเนี่ยครับก็ทั้งของทางโรงเรียนเองแล้วก็ของทางสถาบันกวดวิชาเองเขาก็มีจัดติวมาให้ครับแล้วก็ได้ไปเข้าร่วม
ครับ
ครับ
ก็ถือว่ามีส่วนอย่างมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ แต่ก็มีเพื่อนบางคนที่ไม่ติวไม่อะไรก็ ติดเหมือนกัน
ติดครับใช่ครับคือคนที่ไม่ได้ติว เอ่อเข้า เอ่อติวสถาบันกวดวิชาหรือว่าทางโรงเรียนจัดติวให้แล้วไม่ได้เข้าร่วมแต่ เขาสอบติดคือ คนเอ่อ คนที่เขาอ่านหนังสือเองได้เขาคิดว่าการติวนั้นอาจจะแบบเสียเวลาของสำหรับเขาเนี่ยครับก็คือ
ครับ
แต่ละคนจะมีวิธีการในการเตรียมตัวหรือว่าในการอ่านหนังสือไม่เหมือนกันเนี่ยครับ
ครับ
ก็คือถ้าเราค้นพบว่าเราสามารถ อ่า อ่านหนังสือเองได้แล้วมีประสิทธิภาพการอ่านหนังสือเองจะดีที่สุดครับ
ครับ แล้วก็ พงศธรนี่ก็ ถือว่ามีการเตรียมความพร้อม แล้วก็ที่สำคัญในช่วง อ่าช่วงรอยต่อใช่ไหมก่อนที่จะมัธยมมาสู่อุดมศึกษานี่นะครับถือว่าเป็นช่วงสำคัญ
ใช่ครับ ครับ
พงศธร ตั้งเป้าเลยใช่ไหมว่าจะต้องสอบแพทย์อ่าชนบท หรือว่ามีมีทางเลือกอื่นเยอะไหมครับ
ก็ ผมก็สอบ ไปหลายๆที่ก่อนนี้ครับก็คือ ที่ไหนเขาเปิดสอบก่อนเราก็จะไปลองสอบดูเพื่อทดสอบตัวเองว่า
อืม อืม
ตัวเองมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนเงี้ยครับก็คือ
ครับ
ถ้าเราสอบแล้วเรายังไม่ได้ก็แสดงว่าเรายังมีความพร้อมไม่เพียงพอครับเราก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองแล้วก็เตรียมตัวใหม่อีกทีหนึ่งครับ เราก็จะไม่ไม่กลับไปเสียดายสิ่งที่เราทำพลาดแต่เราจะเอามาเป็นบทเรียนว่า เรายังทำไม่ดีพออย่างเงี้ยครับ
ครับ ซึ่งโครงการแพทย์อ่าชนเพื่อชนบท ชื่ออะไรนะ
โครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทครับ
ใช่ครับ ก็รับเฉพาะในพื้นที่บริการในเขตภาคอีสานเท่านั้น
ใช่ครับสี่จังหวัดครับ
หรืออ่าสี่จังหวัดเท่านั้น
ครับ
นะครับ แล้วก็รับจำนวนจำกัดด้วย
ใช่ครับ
กี่คนครับรุ่นของเรา
สามสิบหกคนครับ
สามสิบหกคน
ครับ
นะครับ แล้วก็ทำไมครับทำไมถึงสนใจที่จะมา สอบใน โครงการแพทย์เพื่อชนบท
ก็คือเป็นโครงการที่เพิ่งเปิดใหม่ครับแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้บ้านครับก็คิดว่า เอ่ออยู่ใกล้บ้านแล้วน่าจะมีความสุขดีครับแล้วก็
อืมอืม
น่าจะช่วยพ่อแม่ลดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆได้เยอะมากมายพอสมควรครับ
ครับ แล้วก็แพทย์นี่ก็ค่อนข้างค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของคุณภาพการศึกษานะครับหรือว่ามาตรฐานต่างๆพงศธรได้นึกถึงตรงนี้ไหมครับ
อืม
เทียบกับหลายๆสถาบัน
ครับก็คือเราเป็นสถาบันที่เปิดใหม่คุณภาพทางด้านการศึกษาอาจจะยังไม่เข้มข้นเท่ามหาลัยที่เปิดมาเก่าแก่เงี้ยครับแต่ผมคิดว่า คือมหาลัยที่สามารถ เปิด เปิดเอ่อสอนแพทย์ได้เงี้ยครับเขาก็แสดงว่าเขาต้องมีมาตรฐานที่เพียงพอที่จะสามารถผลิตแพทย์ออกมาได้เงี้ยครับผมก็มีความเชื่อมั่น
อืม ครับ
ในตัวของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ
แล้วก็ไม่ผิดหวังด้วยเพราะว่ามีมีรุ่นพี่ของเราใช่ไหมที่จบไปแล้วเป็นแพทย์ด้วย
ใช่ครับ ครับ
นะครับก็ได้ถือว่าเป็นที่ยอมรับด้วยใช่ไหม
ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวมาพูดคุยเรื่องของหลังจากที่ เราได้เข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะครับแน่นอนล่ะเรื่องของผู้ที่ดีใจหรือว่า นอกเหนือจากพงศธร มีใครบ้างที่ดีใจมาก
ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ครับ
ครับ
ก็ที่ก็ดีใจมากครับเพราะว่าเอ่อ คุณพ่อคุณแม่ก็คาดหวังให้เราได้มีเอ่ออาชีพหน้าที่การงานที่ดีได้เรียนต่อคณะที่เอ่อเราอยากเรียนเงี้ยครับ
อืม
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ แบบดีใจมากเพราะว่าลูกได้อยู่ใกล้บ้านครับ
ครับ ขออนุญาตครับท่านประกอบอาชีพอะไรครับ
อ๋อคุณพ่ออาชีพรับราชการครับเป็นเอ่อคุณหมอเหมือนกันครับเป็นแพทย์เหมือนกันครับ
อืมครับ แล้วถ้าเกิดว่าพงศธรจบไปนี้ต้องทำงานที่ไหนครับ
ผมจบมาก็ต้องเอ่อรับใช้พี่น้องทาง เอ่อในพื้นที่อุบลราชธานีเหมือนกันครับ
อืมครับ อ่านั่นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่เรื่องปัจจุบันนี้ครับ เอ่อซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเรียนอยู่ชั้นปีที่สี่นะครับนักศึกษาแพทย์นะครับแล้วก็ในช่วงของ อ่าพิธีไหว้ครูนะครับเขาให้มีการส่งนักศึกษาที่มีผลการเรียนสูงสุดพงศธรนี้ถือว่า ยอดเยี่ยมทีเดียว ได้เกรดเท่าไหร่นะครับ
สี่จุดศูนย์ศูนย์ ครับ
ตอนนั้นอยู่ในช่วงของปีไหนครับที่ส่งไป
ปีสามครับ
ปีสามซึ่งการเรียนการสอนนี้เขาบอกหน่อยครับว่าเขาเรียนยังไงบ้าง
ปีหนึ่งนี่เขาจะเรียนเอ่อวิชาของทั่วๆไปก่อนครับเป็นวิชาของทางมหาลัยเงี้ยครับก็ในเทอมแรกและเทอมสองจะส่วนมากจะเป็นเรียนทาง
ครับ
วิชาทางด้านสังคมเงี้ยครับแล้วก็ทางด้านภาษาครับ
อืม
แล้วพอเทอมสองนี่จะมี วิชาในคณะแทรกมาหนึ่งตัวครับก็คือเป็นวิชา อ่าพัฒนาความเป็นเอ่อ อาชีพนักวิชาชีพเงี้ยครับ
ครับ
ปีสองปีสองก็จะเริ่มเข้าวิชาคณะแล้วครับก็คือ จะเริ่มเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ครับเป็นพื้นฐานในเทอมในเทอมแรกจะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานทั้งหมดเลยครับ แล้วพอ เทอมสองเราจะเริ่มเรียนเกี่ยวกับพวก วิชากายวิภาคศาสตร์ก็คือ Anatomy ครับเรียนกับอาจารย์ใหญ่ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเรียนแบ่งเป็นระบบต่างๆครับตั้งแต่ หัวจรดเท้าเลยครับ
ครับ
พอมาปีสามเราก็จะ เรียนเรียน ในส่วนที่ ยังเหลืออยู่จากปีสองเทอมสองเนี่ยครับ
อืม
ก็ เรียนตั้งแต่หัวจรดเท้าเหมือนกันครับแล้วพอเทอมสองนี้เราจะมีการเตรียมสอบ ใบประกอบวิชาชีพขั้นที่หนึ่งครับแล้วก็จะมีวิชาเกี่ยวกับพวก
ครับ
เตรียมทักษะสู่ชั้นคลินิกเนี่ยครับแล้วก็มีการฝึก ทักษะต่างๆการเย็บแผลการช่วยผู้ป่วยต่างๆการทำแผลเงี้ยครับแล้วก็จะมีวิชา
ครับ
ทางด้านชุมชนเงี้ยครับ
อืม
Community Medicine ครับ
ครับ
ก็ออกไปออกชุมชนไป ทำวิจัยต่างๆเงี้ยครับ
ครับ
พอทางพอขึ้นมาปีสี่ก็จะเป็นชั้นคลินิกนะครับก็ พอชั้นคลินิกเนี่ยเราจะได้เข้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลครับจะได้เจอคนไข้ของจริงการเรียนการสอนก็จะอิงจากตัวคนไข้เองเลยครับ
ครับ อืมครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้จนถึงปีหกเลยครับ
ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วพงศธรก็ อ่าเรียนอยู่ที่สรรพสิทธิ์
ที่สัมภสิทธิ์ครับใช่ครับ
ครับผม ก็ได้ฝึกปฏิบัติจริงเลย
ครับ
ครับ
ก็ได้ฝึก ดูผู้ป่วยซักประวัติตรวจร่างกายจากผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยจริงๆเพราะว่าเราจะไม่เคยสัมผัสกับผู้ป่วยจริงๆมาก่อนนะครับในช่วงปีหนึ่งถึงปีสามนี่เราจะเรียนจากทฤษฎีอย่างเดียวครับยัง
อืม
ปฏิบัตินี่แทบจะไม่ได้ปฏิบัติเลยแต่พอขึ้นมาปีสี่เราต้อง เจอกับคนไข้ของจริงเนี่ยครับ
ครับ
เราก็ต้อง ฝึกทักษะจากผู้ป่วยจริงๆครับก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนี้ครับทั้งทางด้านตัวผู้ป่วยเองทั้งทางด้านตัวเราเองและสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยครับก็จะทำให้ อ่าเราพัฒนากลายเป็นแพทย์ได้เงี้ยครับ
ครับ ก็ถือว่ามีความแตกต่างไหมครับเรียนฝึกปฏิบัติจริงกับ เรียนที่มหาวิทยาลัย
อ๋อมีความแตกต่างเป็นอย่างมากเลยครับคือ ผู้ป่วยก็คือเป็นคนจริงๆนะครับคือคนแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันไปไงครับ
อืม
คือที่เราเรียนในทฤษฎีมานี่ ก็จะเป็นแค่แบบ คนไข้ จะมาด้วยอาการ หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่พอเวลาไปเจอคนไข้จริงๆคนไข้อาจจะมาด้วยอาการแค่สามกับสี่อย่างเดียวเงี้ยครับหนึ่งกับสองอาจจะไม่มีก็ได้ครับแต่บางคนอาจจะมีแค่หนึ่งกับสองแต่ไม่มีสามกับสี่
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งจุดจุดนี้เป็นสิ่งที่ อ่า เราต้อง ใช้ความรู้ที่เรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสามในการกลั่นกรองแล้วก็วิเคราะห์
ครับ
ตัวผู้ป่วยเพื่อที่จะหาตัวโรคที่ผู้ป่วยเป็นอยู่ความเจ็บป่วยที่ผู้ป่วยเป็นอยู่อย่างเงี้ยครับออกมาให้ได้เพื่อที่จะจะได้ให้การรักษาเขาได้อย่างถูกต้องครับ
ครับ นั่นก็คือการเตรียมเป็นแพทย์หรือว่าอยู่ในชั้นของคลินิกนั่นเอง
ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับผมกำลังพูดคุยกับนักศึกษาแพทย์นะครับพงศธรโรจน์ศตพงค์นะครับซึ่งกำลังศึกษาชั้นปีที่สี่วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับสิ่งสำคัญครับพงศธรหรือว่า นักศึกษาน้องซุนแล้วกันนะครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นี่เป็นเรื่องยากไหมทำไมเราทำยังไงถึงถึงมีผลการเรียน สูงสุดทีเดียว
ก็ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นี่ก็คือผมไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วครับว่าตัวเองจะต้องเรียนให้ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็คือ ตัวเองคิดว่า ทำให้เต็มที่ก็ก็พอแล้วครับก็คือเราสามารถ ทำได้มากน้อยแค่ไหนก็คือเราทำให้เต็มที่ ก็พอครับก็คือ เราอย่าไปคาดหวังว่าตัวเองจะต้องได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ต้องให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าพอคาดหวังแล้วมันจะเกิดเอ่อความกดดันความบีบคั้นเนี่ยครับเราจะเรียนไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ครับ
ไม่ถ้าเทียบกับพงศธรตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมรู้สึกว่าจะอยู่ปลายแถวแต่ตอนนี้มาได้ผลการเรียนที่สูงไงแล้วคราวนี้มีมีวิธีการยังไงมีการอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนยังไงบ้าง
ใช่ครับ อ๋อก็คือผมจะใช้ เอ่อบทเรียน ในอดีตเนี่ยครับจากประสบการณ์เก่าๆก็คือตอน มัธยมปลายครับผมจะไม่ค่อยตั้งใจเรียนมากเท่าไหร่ครับจะเป็นคนที่เล่นๆสบายๆอย่างเงี้ยครับไม่ได้ซีเรียสกับการเรียนมากเท่าไหร่ครับก็ ผลการเรียนก็เลยอาจจะออกมาไม่ค่อยดีมากนักเท่าไหร่ครับแต่พอเข้ามหาลัยผมก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้เริ่มต้นทำสิ่งดีๆอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยครับก็เลย คิดว่าเราจะต้องกลับมาทบทวนว่าเพราะอะไรทำไมในชั้นมัธยมปลายเรา เราถึง มีผลการเรียนที่ไม่ค่อยดีเรามีข้อบกพร่องตรงไหนควรจะต้อง ปรับปรุงอะไรบ้างครับเราก็เลยมาทบทวนดูแล้วเอามาปรับใช้ในชั้นปีหนึ่งครับ
ครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จกันแล้วกันในเบื้องต้นนะครับแต่ก็ยังมีต่อยอดไปอีกนะครับอีกตั้งสามปีใช่ไหม
ครับ
อ่าเอาล่ะนะครับวันนี้เราก็ได้รับข้อมูลกับ น้องพงศธรนะครับที่ถือว่าเป็นนักศึกษาที่มีผลการเรียนสูงสุดในคณะนะครับหรือว่าในวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขนะครับ ฝากไว้หน่อยนะครับเผื่อว่าใครที่สนใจนะครับน้อง นักเรียนนะครับเยาวชนที่สนใจอยากจะ เรียนแพทย์นะครับหรือว่าเรียนคณะอื่นๆนะครับต้องมีการเตรียมความพร้อมหรือว่ามีการตั้งเป้ายังไงบ้างนะครับเทคนิคยังไงบ้าง
ก็คืออย่างแรกอันดับแรกก็คือเราต้องค้นหาตัวเองให้พบว่าตัวเอง ชอบอะไรครับก็คือผมมีความคิดที่ว่าคนเราถ้าทำในสิ่งที่ไม่ชอบแล้ว มันต้องทนอยู่กับมันไปอีกนานเงี้ยครับต้องเข้ามาเรียน ทนอยู่กับสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบมันจะไม่มีความสุขพอเราไม่มีความสุขเราจะทำสิ่งนั้นได้ไม่ดีครับ ถ้าเราทำในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองรักและมีความสุขเนี่ยครับเราจะทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีครับอันดับแรกก็คือต้องค้นหาตัวเอง ให้พบก่อนว่าตัวเองชอบอะไร แล้วมีความถนัดทางด้านไหน จากนั้นเราจึงไปเพิ่มพูนทักษะสิ่งที่เราควรจะต้องเพิ่มพูน ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงไปศึกษาหาข้อมูลเนี่ยครับ เราถึงจะ ประสบความสำเร็จได้ครับ
ครับ เอาละครับหากว่าใครสนใจนะครับ อยากจะประสบความสำเร็จนะครับในเบื้องต้นนะครับมาเป็นนักศึกษาแพทย์นะครับหรือว่าศึกษาในในสถาบันต่างๆนะครับซึ่ง ทุกสถาบันก็มีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณในส่วนของน้องพงศธรโรจน์ศตพงศ์นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการกับเรานะครับนี่คือ นักศึกษาแพทย์ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับหรือว่าเป็นแพทย์ในอนาคตในโครงการผลิตแพทย์เพื่อชนบทนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณน้องที่มาพูดคุยในในรายการกับเรานะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับช่วงของรายการที่นี่มอบนวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมเพลินวิชัยวงศ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ